สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลย์ลัคนาตุลย์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์ คนโสดนะ เราเริ่มด้วยคนโสดก่อนนะคะ คนโสดสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 7 ไม้เท้า 4 ไม้เท้านะคะ 8 ดาบ 2 เหรียญนะคะ แล้วก็ Magician นะคะ อยากบอกเลยนะคะว่าคนโสดนะคะต้องระวังนะ ระวังว่าคนที่มีเจ้าของเนี่ย จะเข้ามายุ่งนะคะ อาจจะเข้ามาพัวพันมาคุยมาจีบอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวแต่ต้อง คือเขาไม่ได้บอกอะไรคุณอะ นะคะ 8 ดาบนะ มันถูกปิดตาไว้ปิดหูปิดตานะ ไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับคนที่เข้ามาคนนี้นะ ที่เข้ามาจีบเนี่ย ว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะมีครอบครัวไปแล้วก็ตามนะคะ ต้องมีสติมากๆเลยนะ คนโสดอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ระวังเลย Magician คนสองจิตสองใจนะคะ มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาชอบคุณมาจีบมายุ่ง นะคะ มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหรอกแต่มันจะทำให้เราเป็นความทุกข์แล้วก็เป็นบาปโดยที่เราไม่ตั้งใจนะคะ ต่อไปขอดู คนที่ มีอิทธิพลและต่อความคิดความรู้สึกของชาวตุลนะคะ คนโสด สถานการณ์ความรักของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Cups นะคะ 4 เหรียญ Death Queen of Swords Emperor เลิกลาค่ะ การจบความสัมพันธ์ มีโอกาสสูงมากในช่วงเวลาที่กำหนดไปเมื่อกี้นะคะ 15 วันดังกล่าวนะ ว่าเขาน่าจะมีเรื่องราวการหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ การหึงหวง การ ทิฐิ การมีปากเสียงหรือคำพูดหรืออารมณ์บางอย่างนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะ คนที่เด่นจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎนะคะ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไป ไอการที่เขาไปจบความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาชอบคุณบ้างไหมหรือยังไง คนนี้ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่ ดูแล้วน่าจะเป็นแฟนเก่านะ น่าจะเป็นลักษณะของคนเก่า แล้วไปเจอรักใหม่แล้วก็จบเหมือนเดิมนะ ก็คือไม่ได้แบบว่า happy ending อะไรขนาดนั้นเนาะ อ่ะ เขารู้สึกยังไง Nine of Cups ค่ะ เขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่ว่า คนเนี้ยมาหว่านเสน่ห์ให้คุณด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน ได้คุยกันนะคะ ทำให้คุณรู้สึกหลงไหลหรือหลงรักเขาอีกรอบนะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้มีแค่ใครคนใดคนเดียวนะคะ มีมากกว่าหนึ่งคนเขาเป็นคนโลเลค่ะ ภายนอกดูเหมือนคนใจดีนะคะ ใจดีดูอ่อนหวานดูอ่อนโยน ดูอบอุ่นอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคะ แต่คือ มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าก็มีความหวั่นไหวไปเรื่อยนะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟนะคะ ความรู้สึกนี่ ไม่ค่อยที่จะมีความมั่นคงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ บอกไงดีอะ ก็ระวังนิดนึงดีกว่านะคะ ดูแล้วมันไม่ค่อยมีผลดีต่อคุณเท่าไหร่ ต่อให้ไพ่มันขึ้นมาดี แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาดีก็จริง แต่ว่า ถ้ามัน นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นทางลบก็ไม่อยากที่จะแนะนำเท่าไหร่นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ สี่เหรียญ ชอบ Ace of Cups นะคะ แต่ตามมาด้วย King of Swords นะคะ สองดาบ แล้วก็หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ สองดาบตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกชอบเขานะ แต่คุณอะ พยายามเก็บไว้ หลงรักเขาหรือยังหลงรักไปแล้วนะคะ ให้มันขึ้นแบบนั้นอะว่าเรารู้สึกดีกับเขาไปแล้ว แต่มันมีปัญหาตามมานะคะ มันมีปัญหาตามมาคือ Ace of Swords เนี่ย ไอปัญหาตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องตัวเลือกของเขาแหละ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณที่เป็นคนที่มีพันธะอยู่แล้วนะ มีแฟน มีคนรัก มีอะไรนะนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสับสนว่าอะไรกันแน่วะ สรุป มันจะยังไงนะคะ เริ่มจะสับสน เริ่มจะมีปัญหา เริ่มที่จะต้องคิด จากที่แบบอยู่นิ่งๆ สบายๆ มันก็เหมือนกับว่า ก็มีบางอย่างทำให้แบบ <coughs> เข้ามาแบบว่าวุ่นวายใจนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ 4 ดาบ 10 ดาบ 3 ดาบนะคะ เขารู้แหละ คือบอกเลยนะคะว่าเหมือนเขาแบบว่าเตือนนิดนึงนะ ช่วงที่เขาเงียบหายเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่เขาจะต้อง ไปแชร์ความรู้สึกกับอีกคนนึงกับอีกตัวเลือกนึง แล้วก็มีโอกาสสูงมากเลยว่าคนนี้ทำให้คุณเจ็บนะคะ 10 ดาบ 3 ดาบนะคะ ความรักความรู้สึกทุกอย่างนะคะ พยายามอย่าให้ใจกับเขานะคะ พยายามดึงใจกลับมานะ มีสติเสมออย่างที่บอกต้นคลิปนะคะสำหรับชาวตุลคนโสด อันนี้ต้องระวังมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม ไพ่นะคะ สับกันได้นะ บางคนเป็นคนส่อง บางคนเป็นเจ้าของราศีก็ตามนะคะ หรืออาจจะไม่แม่นเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำสำหรับทุกคนเนาะ บทสรุปค่ะ 5 ดาบ การสูญเสียการเลิกลา ของใครบางคนที่คุณจะต้องรู้ข่าวหรือคุณจะต้อง ออกมา จะต้องเป็นฝ่ายก้าวออกมาจากคนคนนั้นที่เข้ามาชอบมาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะคะแฮงแมนนะคะ ปัญหาบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เกี่ยวกับคนนั้นที่เข้ามาก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็ กลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ มีความเสี่ยง ก็ พักใจไว้ก่อนดีกว่านะ พักใจอยู่กับตัวเองนะคะ คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันก็พูดเหมือนกันทุกคลิปเลยนะคะ ยังไม่ลืมเธอ ดีไม่พอ คิดยังไง ให้ความรัก Let your friend help you นะคะ โอเคค่ะ มันไม่เพียงพอนะ ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย ต่อให้เขาให้คุณมาเท่าไหร่เนี่ย แบบว่ามาจีบมาตื้อมาอะไรคุณเนี่ย มันก็ไม่เพียงพอที่จะ ไปคบกันได้ หรืออัพความสัมพันธ์ไปได้ เพราะว่าไอ้ความรู้สึกที่ให้มาเนี่ยมันปลอมนะคะ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกจริงเลยนะคะ มันเป็นเรื่องปลอม มันเป็นอะไรที่ เหมือนเห็นเราเป็นเหยื่อ เราต้องการตกเหยื่อเนี่ย ก็ทำทุกวิถีทางที่จะได้มานะคะ เท่านั้นเอง เราก็อย่าตกหลุมพราง อย่าตก กลนี้เด็ดขาดนะคะ เพื่อนนะคะ จะเป็นคนที่ช่วยสแกนให้แก่คุณอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนจะเป็นฝ่ายช่วยเหลือ เป็นฝ่าย support ในเรื่องนี้ หรือปรึกษากับเพื่อนได้นะ อย่าแบบว่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ว่ามีคนนี้มาชอบมาช่วยสืบหน่อย ช่วยดูหน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะดี โอเค คนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง 10 ไม้เท้านะคะ Justice Knight of Cups คุณเริ่มรู้สึกอึดอัดละ หรือว่ามีพันเหมือนกับว่า ภาระเพิ่มมากขึ้น ต้องทำงานเยอะขึ้น หรือโฟกัสกับเรื่องงานเยอะขึ้น เยอะ กว่าที่ เราจะให้เวลานะคะ กับ คนรักหรือแฟนของคุณเนี่ยที่มีอยู่นะคะ เนี่ยเรื่องงานก็คือจะเด่นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ คนที่ทำงานอะ รู้สึกดีๆกับคุณ รู้สึกชอบคุณนะคะ ต่อไป คนรักของคุณค่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้าง ความเก้าดาบนะ กังวลไม่สบายใจนะคะ สับสน รักไหมรักนะ แต่ว่ามันก็มีความกลัวอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะเชื่อใจคุณได้ใช่ไหม คุณจะไม่นอกใจเขาใช่ไหม คุณจะไม่ทำให้เขาเสียใจใช่ไหม เขาพยายามที่จะแสดงความรู้สึก ของเขา และช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะ นิดหน่อยก็จะแบบว่ารู้สึกแล้วอ่ะ มันนอยไปหมดเลย มันนอยแบบบอกไม่ถูกนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณอ่ะต้องให้เวลาไปกับเรื่องของงาน เรื่องของโปรเจกต์ เรื่องของสิ่งที่คุณกำลังแบกอยู่นะคะ เป็นภาระบางอย่าง หนี้สินบางคนนะคะ บางคนต้องค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะคะ สารพัดเต็มไปหมดเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์เรื่องงานนะคะ เพิ่มขึ้นนะ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปจัดการตรงนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่ ต่อไป ความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 6 เหรียญนี่ไง ไม่ค่อยมีเวลาให้เลย ไปไปมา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 หายหาย เขารู้สึกหน่อยนะ เขารู้สึกว่า มันจะเป็นปัญหาแหละ แล้วเขาจะ เปิดใจให้คนใหม่ด้วยนะ มีแล้วไง Ace of Cups นะคะ เหมือนประชดนิดๆ ก็คือแบบไม่สนใจใช่ไหม ทะเลาะกันนะ มีเกณฑ์นะคะ แบบคือทุกอย่างมันปั่นป่วนในหัว ในความรู้สึกมันหน่วง มันอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จนรู้สึกคิดว่า งั้นเดี๋ยวมีคนใหม่ จะคุยกับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะได้รับความสนใจนะคะ จากตัวคนคนนั้น ของตัวคุณนั่นแหละ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณคะ ในช่วงนี้ ชาริออตนะ สามไม้เท้า คือมันต้องรออ่ะ ก็คือไม่ค่อยว่างอ่ะ ไม่ค่อยว่างเลย ก็คือเราต้องรอ อาจจะเป็นวันหยุดสักแบบ2อาทิตย์ เจอกันทีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือตอบข้อความช้า คุณก็รู้สึกผิด รู้สึกแย่เหมือนกันคุณก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำไงมันทำไงได้อะสิ่งที่คุณต้องการก็คือ ให้เขาเข้าใจแค่นั้นเองให้เข้าใจแล้วก็ไว้วางใจในตัวคุณแค่นั้น นะคะทำได้หรือเปล่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Tower The Star Lovers นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ เป็นความคิดที่ เขาไม่ได้ไตร่ตรอง Tower คือเป็นความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด แบบกระทันหัน นั่นก็คือ คนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์ ที่เขาไปเปิดใจประชดแต่ดันรู้สึกจริงอะไรเงี้ยนะ เอ้ากลายเป็นว่าเราเหนื่อยฟรีกลายเป็นว่าการทุ่มเทของเรา นอกจากเขาไม่เข้าใจแล้ว เขากลับทำ ในเรื่องที่มันไม่ควรกับความสัมพันธ์อีกอะไรเงี้ยนะคะ ต่อเลยค่ะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะพูดพอพูดแล้วมันจะแบบ มันก็จะคล้ายๆกันทุกคลิปแล้วคนที่เคยฟังช่องนี้มาแบบสักพักหนึ่งก็จะรู้แล้วว่าจะพูดอะไรนะ ว่าจะต้องพูดแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ใช่สคริปต์หรอก แต่มันก็เป็นการแนะแนวที่ใช้ได้จริงไม่ใช่แบบ โพสอะไรที่แบบว่านะเสียตังค์อะไรเงี้ย แล้วมันใช้ไม่ได้จริงอันนี้ก็คือลองกับตัวเอง ลองกับคนรอบข้างนะคะแล้วมันก็เกิดผล มันเกิดขึ้นจริง อ่ะบทสรุปนะคะ งานเป็นเหตุสังเกตได้ จะติดนะคะ King of Swords นะคะ7ไม้เท้าค่ะ7ดาบมีคนทำอะไรลับหลังเราอยู่นะคะแล้วก็พยายามปิดบังน่ะเห็นไหมเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะในที่นี้เป็นชาวธาตุดินนะคะเด่นมากเลยธาตุดินเนี่ยนะแก่เมษไม่ใช่เมษสิมังกรนะคะพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะตัวคุณก็คือ Queen กับ King of Swords เนี่ยแหละนะคะเป็นธาตุลมเนาะ ก็อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของการสื่อสารหรือมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่ ปิดบัง ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่นะคะ สืบเก่งนี่ไง เราต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่าทำให้รู้สึกดี ไอคนใหม่น่ะ ไปต่อไม่ไหว มันเป็นช่วงอ่อนแอของความสัมพันธ์น่ะ พออ่อนอะไรบางอย่างที่มันอ่อนแอเนี่ยมันก็จะบอบบางก็ต้องพูดต้องค่อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะถ้าแบบระเบิดลงเลยเนี่ย จบค่ะ Healing Family Issue นะคะ ความ แรงดึงดูดแล้วก็ chemistry คือความรู้สึกความสัมพันธ์ความรักความอะไรอย่างเงี้ย ความผูกพันอะไรต่างๆนะคะ กับคุณกับคนรักของคุณคนเนี้ยนะคะ มันไม่ strong เหมือนที่ผ่านมา มันไม่เข้มข้น มันไม่แข็งแกร่ง ไม่ได้รักเหมือนเดิม มันเฟดลงนะ ความเชื่อใจนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็เกิดปัญหาตรงนี้แหละนะคะ เป็นปัญหาที่ต้องเคลียร์กัน เคลียร์กันแค่คุณกับเขา เคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเลือกที่มันเข้ามาใหม่เนี่ย มันเข้ามาแบบงกแบบว่า แบบลับๆ แบบรู้ แบบที่รู้ด้วยนะว่า คนนี้มีแฟนอยู่แล้ว ก็ยังจะคุยนะคะ ก็ยังจะคุยนะ โอเค คนมีคู่นะคะ ชาวตุลก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงคะ Wheel of Fortune 6 เหรียญนะคะ 10 เหรียญ เหมือนตัวคุณเนี่ย อยากที่จะ ชัดเจนกับเขาแล้ว คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว แต่ความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็รู้อยู่นะคะว่าไม่ได้มีแค่เราสองคน มันมีมากกว่านั้น แต่ว่าโอเคแหละ คุณก็ ยอมจำนนว่า โอเค มันจะเกิดอะไรก็เกิด จะเป็นยังไงก็เป็น ทำอะไรไม่ได้ แต่คุณจะทำให้เต็มที่ในเรื่องของ การแสดงความรู้สึกว่าแบบรักเขาหรือทำให้เขาได้เห็นว่า คุณน่ะจริงจังนะ คุณจริงใจนะ คุณต้องการที่จะคบเขานะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝ่ายเขาล่ะ คนคุยคนนี้ล่ะ เขาสถานการณ์เขาเป็นยังไง โอ้ย เขารักความโสดค่ะ เขาแฮปปี้กับความโสดมากเลย แล้วถ้าเขารู้สึกว่า เห็นไหมเนี่ย เหมือนไม่ค่อยเห็นไพ่นะ ถ้าเขารู้สึกว่าเหมือนกับ ถูกกดดันมากๆเนี่ย เขาก็จะแบบรู้สึกว่าไม่เอานะ มันจริงๆแล้วอะ ตัวเขาอะเจอกับความรักที่มันเฮงซวยมาก่อนหน้านี้หลายหรือก่อนแบบนานมากก็แล้วแต่นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้า กล้ากลัวกลัวที่จะรัก ใครสักคนหนึ่ง กลัวเลือกแล้ว มันเป็นเหมือนที่ผ่านมา กลัวเลือกแล้วจะแบบไม่ดีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคบกันได้ไม่นานเท่ากับการคุยเรื่อยๆเปื่อยๆไปแบบนี้ เพราะเขาคิดว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย กับบางคนเนี่ยคุยกันได้นานมากเลย บางคนก็นานเป็นปีๆ แต่บางคนเนี่ยตัดสินใจคบแล้วเนี่ยมันคบกันได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิก แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาก็กลัวการผูกมัด เขากลัว ความสัมพันธ์ที่มัน ที่มันต้องแบบเหมือนแบบรับผิดชอบความรู้สึกของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขารักใครหรือเปล่า ก็มีคนที่รักนะ แต่ต้องไปดูว่าไอ้สองถ้วยที่เขารักเนี่ย <coughs> เป็นคุณหรือเปล่านะ สองถ้วยที่เขารักเนี่ยเป็นคุณหรือเปล่ามาดูกัน นะคะ ความรู้สึกนะคะที่เขามีกับคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ10ดาบ มีอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมอ่ะแบบว่าที่เป็นปัญหากันอ่ะ7เหรียญเดทเคยเลิกกันหรือเปล่าเนี่ย นะคะ เพราะว่า มันเหมือนคนที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ ที่ค่อนข้างรุนแรงต่อจิตใจ ต่อความรู้สึกของต่อความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ค่ะมันเป็นฟีลแบบว่าเขารู้สึกกดดันเขารู้สึกอึดอัดนะในความสัมพันธ์ เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกันเขาก็ดูคุณอยู่ห่างๆดูแบบว่า คุณยังไงกันแน่คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่คุณจริงจังจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะ มีปัญหากันจริงๆแหละก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลย ว่าสองถ้วยนั้นคงไม่ใช่เราแล้วแหละ มันจะเป็นคนอื่นนะคะเป็นคนใหม่ที่เข้ามา ยังไงอ่ะขอดูนิดนึงเลยป่ะ ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้กับคุณคะ6ถ้วย เป็นคนที่เคยคุยแล้วก็ มีปัญหาแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะ เป็นคนคุยเก่า ต่อไป คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ6เหรียญ The Fool Hierophant 9ดาบ เสียใจอ่ะ คุณคิดว่าคุณรักเขานะคุณยังรักเขาอยู่และรักเขามากด้วยเหมือนเขาเป็นคนที่ใช่มันหลงไหลอะไรหลายๆอย่างนะคะทั้งผูกพันทั้งอะไร ด้วยเหมือนกันอันนั้นแหละมันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมัน เป็นอะไรที่ยังขังคุณอยู่นะคุณยังออกไปจากความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไม่ได้ นะคะคุณก็พยายามที่จะแบบ อยากให้เขาให้อภัยว่าคุณจะทำผิดหรือไม่เคยทำผิดในความสัมพันธ์ตรงนั้นก็ตามนะคะคุณพยายามที่จะให้สเปซกับเขาให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาเพื่อที่จะไม่กดดันเขาแต่เขากลับ ยังรู้สึกกดเหมือนถูกกดดันหรือยังรู้สึกอึดอัดอยู่เหมือนเดิม คือเหมือน <coughs> ถ้าเขารู้สึกว่า อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือฝืนไปมันก็เหนื่อยนะ คะ ให้ความรัก สี่ดาบไงเขารู้สึกนิ่งเพราะเขาเจอคนที่เขารู้สึกดีด้วยแล้ว แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนั้น นะคะ ถ้าเขานิ่งไปหรือเงียบไปอ่ะ ก็ นั่นแหละคำตอบนะคะ อันนั้นแหละคือคำตอบ ต่อไปค่ะ บทสรุป Ace of Wands Ace of Swords เราต้องตัดใจเนาะ อุ๊ย Devil ขึ้นมานะคะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดอีก มันก็จะมีเรื่องอะไรวนมานะคะ ทำให้คุณกับเขาได้คุยกันอีก คุยแต่ไม่ได้บอกว่าคบกันนะ แต่ก็แบบว่าจะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ จะตัดก็ตัดไม่ขาดกันสักทีนะคะ Tower นะคะ 6 เหรียญ ก็จะยังวนเวียนเวียนอย่างเงี้ย มามาไปไปมามาหายหายอย่างนี้นะคะ ต่อให้เขาตัดสินใจคบกับคนนั้นไป พอมีเรื่องหรืออะไรเนี่ย เขาก็จะวนกลับมาคุยกับคุณ อาจจะปรึกษาหรือแบบทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ตรงนั้น ที่จะ ได้ยินข่าว คราวของเขาหวั่นไหว สักอันหนึ่ง ตัดสินใจไม่ได้ เป็นห่วงเสมอ ให้ความรักนะคะ มา มันมีสัญญาณเตือนนะคะ มันมีสัญญาณเตือนขึ้นมาแล้ว ให้คุณได้รู้แล้วว่าผลเนี่ยมันจะเป็นซ้าย จะเป็นขวา จะเป็นบวก หรือเป็นลบกับคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะได้พัฒนาหรือไม่นะคะ แล้วก็ปัญหาหรืออะไรบางอย่าง หรือการที่อย่างที่บอกว่าในการที่เขาเงียบไปเนี่ย เดาได้เลย คือแบบคิดได้เลยว่า เขานะคะ กำลัง จะมี การ up level ความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง ก็คือจะคบกับอีกคนนั่นแหละนะคะ เปิด waiting for ขึ้นมาเนี่ย สิ่งอะไรที่คุณรอคอยอยู่ นะคะ สิ่งไหนที่คุณรอคอยอยู่ มันก็คุ้มที่จะรอ แต่มองว่าไม่ใช่คนดีนะ อาจจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ เป็นคนที่คุณอาจจะคิดว่าแบบเหมือนแบบ ฉันอยากได้คนที่ เป็นคนดี เป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนนิสัยรวยนะคะ เป็นคน ที่ดูแลเราได้ไม่เจ้าชู้รักเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงที่จะรอแล้วแหละว่าน่าจะใกล้ที่จะได้เจอแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปของตุลก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ